เพียง 10
บั้งไฟท่อสาม
นั่นคือเลขกำกับนะครับ
บั้งไฟประเพณี
เรียบร้อยบ่
ของตำบลหัวช้าง
ให้เวลาอีก 1 นาทีนะครับ ให้เวลาอีก 1 นาที คุยกันรีบเร่งกันไว้เลยนะครับ รีบเร่งกันไว้เลย
อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ เฮามาเบิ่งจวดจาดกัน
ขออนุญาต ขออนุญาตปล่อยบั้งไฟนะครับ ขออนุญาตนะครับ หันหน้าเข้าฐาน ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาหลายๆ รองสัญญาบวก หนุ่มภูธรจง สาม สอง หนึ่ง ไป
เปิดตึ๊บ
ไปลูกไป หนุ่มภูธรกลับมาอีกแล้ว
สำเร็จ
เป็นเกลียวนะครับ จังหวะสุดท้ายเป็นเกลียวนี่
หาย อ้าว อ้าว เริ่มเห็นควันได้แล้ว
รอเช็ครายละเอียดนะครับ คอหางหักเรียบร้อย คอหางหักนะครับ
อ้าว สูงแฮง โดดแฮง อ่ะ ส่ำนี้ละ
ล็อกเวลาแล้ว 1 เดือนนะครับ
ได้จักวิบ่ฮู้ <laughs> เออ แต่ละบั้งต่อกันต่อกันเลย เอาส่ำนี้ละ สวัสดีครับ